สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเพื่อนๆทุกคนนะคะ เข้าสู่ช่อง Mimai Tarot ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ จะเป็นการอ่านดวงความรักความสัมพันธ์ ให้กับชาวราศีมีนลัคนามีนประจำครึ่งเดือนแรกของเดือนกันยายน 2564 นะคะ ชาวราศีมีนลัคนามีนหรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 19 กุมภาพันธ์ ถึง 21 มีนาคมนั่นเองนะคะ ก็ใช้แนวนี้จะใช้หลักการแบ่งวันที่ตามหลักโหราศาสตร์ตะวันตกค่ะ วันที่ก็จะไม่เหมือนของไทยนะคะ การอ่านดวงความรักความสัมพันธ์ให้กับชาวราศีมีนลัคนามีนใน EP นี้ จะเป็นการอ่านดวงความรักแบบโดยรวมค่ะ อาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างนะคะ อาจจะไม่ตรงเลยก็ได้ บางเคสสามารถสลับกันได้ค่ะ เป็นไวเวอร์ซ่าได้ด้วยเช่นเดียวกัน ดังนั้นมาแนะนำให้เพื่อนๆดูว่าเป็นแนวทางในการดำเนินความรักความสัมพันธ์ ดูเพื่อเป็น guideline นะคะ หรือว่าดูเพื่อความบันเทิงเท่านั้นค่ะ ไม่แนะนำให้นำเรื่องราวจากหน้าไพ่ที่ไมค์กำลังจะเปิดแล้วก็อ่านให้ฟังนี้ ไปตัดสินใจใดๆทั้งสิ้นในความสัมพันธ์นะคะ จนกว่าจะได้มาดูดวงส่วนตัวค่ะ ก็ยินดีต้อนรับนะคะ ชาวราศีมีนลัคนามีนทุกๆคนเลยนะคะ แล้วก็ยินดีต้อนรับชาวสองด้วยค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าในอดีตที่ผ่านมาชาวราศีมีนลัคนามีน คุณเจออะไรมาบ้างในเรื่องราวของความรักความสัมพันธ์ค่ะ ไพ่ใบแรกนะคะได้เป็นไพ่ Justice ค่ะ 2 ถ้วยนะคะ เป็น คิงถือไม้เท้านะคะ และได้เป็นไพ่ Hermit ค่ะ ชาวราศีมีนลัคนามีนนะคะ ในอดีตที่ผ่านมา คุณอาจจะคุยกับชาว ธาตุน้ำค่ะ กรกฎมีนพิจิกธาตุเดียวกันกับคุณนะ อาจจะเป็นชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนะคะ ชาวราศี กันลัคนากันค่ะ ชาวราศีตุลลัคนาตุลนะคะ อาจจะเป็นชาวต่างชาติต่างถิ่นต่างแดนต่างภาษาก็ได้ อาจจะเป็นคนที่มีความแตกต่างกันมากๆ อย่างเช่นแบบว่าอายุมากกว่า อะไรประมาณนี้ก็ได้นะคะ คุยกับใครก็ได้ไม่อ่านตามหน้าไพ่เท่านั้นค่ะมารู้สึกว่าในอดีตที่ผ่านมานะคะ ชาวราศีมีนลัคนามีนน่าจะคบหาดูใจกับใครสักคนหนึ่งที่ คือเหมือนกับว่าคุณกับเขาว่าคบกันมานานสักระยะหนึ่งแล้วแหละนะคะ แล้วก็ความสัมพันธ์ค่อนข้างที่จะไปได้ด้วยดี แทบจะไปได้เรื่อยๆมากกว่านะคะ ถามว่ามีปัญหากันบ้างไหม ก็มีปัญหากันบ้างค่ะ แต่ว่าก็สามารถที่จะปรับตัวปรับจูนเข้าหากันได้นะคะ มองอนาคตร่วมกันค่ะนะคะ วางแผนอนาคตร่วมกันด้วยนะคะ แล้วก็บางคนอาจจะวางแผนแต่งงานนะคะ วางแผนสร้างครอบครัว วางแผนที่จะแบบมีบ้าน มีลูก มีครอบครัวที่สมบูรณ์นะคะ ทุกวันนี้ก็พยายามที่จะสร้างความมั่นคงนะคะ ให้กับครอบครัว สร้างความมั่นคงให้กับชีวิตคู่ความสัมพันธ์นั่นเองนะคะ แต่ว่าปัญหาถามว่าปัญหามีไหมมีค่ะ ปัญหาอาจจะมาจากบางคนต่างคนละเชื้อชาติต่างศาสนานะคะ บางคนคบกันมานานเนาะ ก็ความรักอาจจะจืดจางบ้าง แต่ว่าก็ยังคอย สอดส่องดูแลซึ่งกันและกันได้อยู่นั่นเองนะคะก็จะประมาณนี้เนาะ อันนี้ก็คือในอดีตที่ผ่านมานะคะของชาวราศีมีนลัคนามีนค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าแนวโน้มความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีมีนลัคนามีนในช่วงวันที่1ถึง15 กันยายน 2564 จะเป็นอย่างไรนะคะ ถ้าหากว่าใครรับชมรับฟังแล้ว เสียงเบานะคะก็รบกวนเร่งวอลลุ่มเสียงให้ดังขึ้นค่ะก็จะได้รับฟังได้ชัดเจนมากยิ่งขึ้นหรืออาจจะใช้หูฟังช่วยก็ได้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูแนวโน้มความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีมีนลัคนามีนนะคะในช่วงวันที่1ถึง15 กันยายน 2564 นะคะ ไพ่ใบแรกค่ะได้เป็นไพ่4ไม้เท้านะคะ4ไม้เท้าค่ะ เด็กถือไม้เท้านะคะ ไพ่เด็กถือดาบค่ะ และเป็นไพ่ Wheel of Fortune นะคะชาวราศีมีนลัคนามีนคุณอาจจะคุยกับชาวธาตุไฟค่ะเมษสิงห์ธนูนะคะธาตุลมนะคะมิถุนตุลกุมอาจจะเป็นชาวต่างชาตินะคะต่างถิ่นต่างแดนต่างภาษาเนาะคุยกับใครก็ได้ไม่อ่านตามหน้าไพ่เท่านั้นนะคะมารู้สึกว่าชาวราศีมีนลัคนามีนแนวโน้มความสัมพันธ์ของคุณในช่วงวันที่1ถึง15 กันยายนนี้นะคะ ให้ระมัดระวังในเรื่องราวของอารมณ์แล้วก็คำพูดนิดนึงนะคะเพราะว่ามีไพ่เด็กถือดาบแบบนี้นะคะ ระวังความเขาเรียกว่าไม่เข้าใจกันพูดอีกอย่างหนึ่งไปเข้าใจอีกอย่างหนึ่งนะคะคือต้องระมัดระวังในการสื่อสารนะคะช่วงนี้นะคะ แต่ว่าความสัมพันธ์ยังไปได้นะคะยังคงดำเนินไปตามครรลองของมันที่มันควรจะเป็นนะคะก็ยังมองอนาคตร่วมกันเหมือนเดิมยังมีกันและกันเหมือนเดิมแต่แค่ว่าอาจจะต้องระมัดระวังในเรื่องของการสื่อสารคำพูดที่อาจจะ ไม่ทันได้คิดแล้วเราก็พูดไปแล้วก็ทำร้ายจิตใจทำร้ายความรู้สึกของฝั่งตรงข้ามโดยที่เราไม่รู้ตัวนะคะเนาะต้องระวังในเรื่องราวของอารมณ์นะคะโดยเฉพาะชาวราศีมีนลัคนามีนที่อายุเด็กกว่าคู่นะคะต้องระมัดระวังในเรื่องราวของแบบอารมณ์เด็กๆเอาแต่ใจ พูดไม่รู้เรื่องแล้วก็แบบ ยึดถือความคิดของตัวเองเป็นหลักแบบมีเขาเรียกว่าตัวกูของกูอะค่ะประมาณนี้นะคะก็ต้องระมัดระวังในเรื่องราวของอารมณ์ด้วยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าเอาคำอนาคตความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีมีนลัคนามีนจะเป็นอย่างไรไม่ขออนุญาตบอกก่อนนะคะว่าเอาคำมันคืออนาคตค่ะอนาคตอาจจะเกิดขึ้นหรืออาจจะไม่เกิดขึ้นก็ได้นะคะดังนั้นต้องใช้วิจารณญาณในการรับฟังแล้วก็รับชมค่ะ เอาคำใบแรกนะคะได้เป็นไพ่เด็กถือถ้วยนะคะ ไพ่เด็กขึ้นมาหมดเลยนะ ไพ่7ถ้วยนะคะ ชาวราศีมีนลัคนามีนคุณอาจจะคุยกับชาวธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกธาตุเดียวกันกับคุณนะคะไพ่5ถ้วยค่ะ และเป็นไพ่อัศวินถือถ้วยนะคะ อาจจะคุยกับ คนที่เป็นชาวต่างชาติต่างถิ่นต่างแดนต่างภาษา อาจจะเป็นคนที่อายุน้อยกว่าคุณหรือคุณน้อยกว่าเขาก็ได้ตรงนี้สลับกันได้นะคะ คุยกับใครก็ได้ไม่อ่านตามหน้าไพ่ค่ะ มันรู้สึกว่าเอาคำอนาคตความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีมีนลัคนามีนอย่างที่เมย์บอกเนาะถ้าหากว่า ในปักแรกของเดือนกันยายนนี้นะคะ ถ้าคุณไม่ควบคุมอารมณ์ ถ้าคุณแบบ เหวี่ยงบ่อยๆวีนบ่อยๆนะคะ มีแบบ ทะเลาะกันจุกจิกเล็กน้อยบ่อยๆอย่างเงี้ยนะคะ ในอนาคตอาจจะมีปัญหาก็ได้นะคะ เพราะว่าไพ่ของตำแหน่งอนาคตอะค่ะ มันมีไพ่ของความผิดหวังเสียใจเสียดายอยู่ ดังนั้นการที่เราพูดโดยที่เราไม่คิดหรืออะไรอย่างเงี้ย คือคำพูดของเราถ้ามันพูดไปแล้วทำร้ายจิตใจ คน ไปแล้วอะค่ะ มันก็คงแบบเอาคืนกลับมาไม่ได้ถึงแม้ว่าเราจะสำนึกผิดแล้วก็ขอโทษก็ตาม มันก็ยังติดอยู่ในใจคนที่ ถูกรับฟังนะคะ ตลอดไป ดังนั้นในอนาคตมีไพ่ของการผิดหวังเสียใจเข้ามา ไม่ว่าจะเป็นคุณที่ พูดเองทำร้ายจิตใจเขาเอง หรือว่า เขาทำร้ายจิตใจคุณเองอะค่ะนะคะ แต่มันก็เป็นแค่ความผิดหวังเสียใจ ที่มันฝังลึกในใจอะมันถามว่ามันทำให้เลิกกันไหม ตามหน้าไพ่ไม่ได้มีหน้าไพ่ของการเลิกลานะคะ แต่ว่ามันจะเป็นบาดแผล เบื้องลึกในใจที่อาจจะ เป็นอีกหนึ่งสาเหตุที่ทำลายความสัมพันธ์ของคุณก็ได้ ดังนั้นค่ะนะคะไพ่ก็บอกว่าให้ระมัดระวังในเรื่องราวของคำพูด เพราะว่าไม่งั้นอย่างนั้นนะคะ ในอนาคตอาจจะเกิดการแบบ ห่างกันสักพักแบบว่าหันหลังก็ได้นะคะ ประมาณนี้เนาะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าไพ่ทาโร่จะแนะนำอะไรในเรื่องราวความรักความสัมพันธ์ให้กับชาวราศีมีนลัคนามีนนะคะ ขอไพ่ทาโร่ให้คำแนะนำค่ะในเรื่องราวของความรักค่ะ7เหรียญนะคะ4เหรียญค่ะ The High Priestess นะคะ และเป็นไพ่1ถ้วยค่ะ ชาวราศีมีนลัคนามีนนะคะไพ่ทาโร่แนะนำว่า คุณอาจจะต้อง ใช้เวลาในการคิดก่อนที่คุณจะสื่อสารออกไป ง่ายๆค่ะคิดก่อนพูดนะคะ แล้วก็ต้องมีสติควบคุมอารมณ์ให้ได้นะคะ อย่าวีนอย่าเวียง อย่าอ่อนไหวจนเกินไปนะคะ คุณต้องมีความเข้มแข็งทางด้านอารมณ์ แล้วก็มีสติทุกคำพูดอะค่ะ ในเดือนกันยายนนี้อาจจะคือมันมีดาวพุธที่เดินถอยหลังด้วยนะคะ ดังนั้นมันอาจจะทำให้ การสื่อสารเนี่ยนะคะคือดาวพุธมันเป็นดาวของการสื่อสารนะคะมันเดินถอยหลังนะคะอาจจะทำให้การพูดการดำเนินความสัมพันธ์นะคะอาจจะเกิดปัญหาก็ได้ดังนั้นนะคะ เราต้องมีสติ แล้วก็คิดก่อนพูดอีกอย่างหนึ่งนะคะการเขาเรียกว่า ถ้าหากว่าอารมณ์ไม่ดีหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยเราไม่ว่าจะเป็นเกิดจากตัวเราหรือเกิดจากตัวคู่ของเราก็ตามนะคะไพ่หนึ่งถ้วยเข้ามาแบบนี้เขาก็บอกว่าจงให้อภัยด้วยนะคะให้อภัยรู้จักให้อภัยรู้จักเอาใจเขามาใส่ใจเรารู้จักที่จะ ใจเย็นนะคะเป็นน้ำนะคะแล้วก็ คอยที่จะโอบกอดความรู้สึก แก่กันและกันนะคะก็จะประมาณนี้เนาะก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามาดูนะคะขอบคุณทุกคนที่เข้ามากดไลค์กดแชร์กด Subscribe คอมเมนต์ดีๆเป็นกำลังใจให้กับไมค์มาตลอดค่ะสำหรับการดูดวงส่วนตัวนะคะสามารถแอดไลน์ ID เข้ามาเพื่อที่จะสอบถามรายละเอียดหรือสามารถดูรายละเอียดต่างๆใต้คลิปนี้ได้เลยนะคะไม่พิมพ์ไว้ให้หมดแล้วอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยจะได้ไม่พลาดทุกคลิปที่ไมค์อัปเดตขึ้นมาค่ะสำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อนไว้เจอกันในคลิปถัดไปขอบคุณมากๆนะคะสวัสดีค่ะ